หรือว่าให้น้องเฮงเดินไป
ให้น้องเฮงเดินไปก็ได้ โอ้ย คุณชาย คุณชาย น้องจะไปกับแม่ป่ะ ไปกับแม่หรือไปกับพี่มู
ไปกับพี่มูไหม
ไม่ไปอะ ไป มาเร็วๆ ไป กลับไปกับพี่หน่วย ไปเลย ไป ว้า ไปเลยลูกไปเลย ไป เราจะไปทำจังหันกันนะคะ จังหันให้ จังหันให้เทวดา เทวดาในบ้าน ไปลูกไป ไปเร็วๆ พี่หน่วยไปเร็วๆ เราจะไปทำจังหันให้เทวดาในบ้าน ทุกวันค่ะ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป ฝนมันตก สองสามวันนี้ไม่ได้ลงคลิปเลย ฝนมันตกจ้ะ หญ้าก็ขึ้นอะในนา ธรรมชาติ ฝนตกแล้วก็ต้องมีหญ้าขึ้น กล้วยก็งามงาม เป็นแนวดีจังเลยกล้วย ธรรมชาติบ้านๆนะคะ เป็นสระบัว สระบัวสระปลา ปลาได้ยินเสียงฝีเท้าแล้วเขาจะมา จะมาหา ปลาในสระเห็นไหมคะ ดำเต็มหมดเลย ปลาในสระ บรรยากาศธรรมชาติมากเลย น้ำขึ้นเยอะแล้วค่ะ เมื่อก่อนในน้ำไม่ขึ้น เดี๋ยวนี้น้ำขึ้นมาถึงขอบสระละ น้ำขึ้นมาถึงขอบละ อันนั้นต้น ต้นดอกสโหนใหญ่ ต้นดอกสโหนใหญ่ ขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจแม่น้ำเพชรนะคะ ขอบคุณมากเลยจ้า